นี่ฉันพกขาตั้งกล้องค่ะ อ่ะมาแล้วมาแล้ว เอาไว้เอาไว้เอาไว้เฮ้ย เอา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 อ่ะ เออ เออเลิศ เลิศหนูนิดหนูนิดกินเลยค่ะหนูนิดกินเลยค่ะ เออมาเอาน้ำเจนี่ โอเค หนูนิดกินผักค่ะวันนี้หนูนิดกินผักค่ะ
อร่อย
อร่อยไหมโอ้ซดใหญ่เลยเดี๋ยวนี่เนี่ยอ่ะเอาอันนี้ตักขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเอาไอ้นี่ให้ เอาเนี่ยเต้าหู้มีเต้าหู้อีก
เมื่ออันนี้ผมจะเปิดจริงนะ
อืมฮะเออได้ได้ได้ ใส่อันใหญ่ใส่อันใหญ่ นางชอบเต้าหู้เต้าหู้อีกว่าพี่จี ใส่อันใหญ่ๆนี่เลยเทมาตรงนี้เอออ่ะอันนี้ให้เย็นๆก่อนค่อยซด เนี่ยมันร้อนๆเนี่ยอ่ะ เนี่ยใช้ตะเกียบไปด้วยให้มันเย็นๆแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม แม่บล็อกอีคเมเออมันมาบ่อยจริงอีคเมนี่ก็งงมาก มีแห้งไหมมีแห้งไหม หนูนี่กินผักเนี่ยหนูนี่กินผัก
เนี่ย
เออกินด้วยกินผักด้วย นะ แซ่บหลายไหม เติมไปเลยค่ะ มันยกนิ้วกลางนะแม่หนูแดงบล็อกมันตรงไหนล่ะ คนไหนล่ะเธอ แม่บล็อกมันเลยอยู่ไหน บล็อกมันหน่อยไหนคนไหน บล็อกค่ะเดี๋ยวช่องบินเอาพี่จิ๊กเร็ว พี่จิ๊ก คนที่ส่งอีโมจิเยอะๆบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยเดี๋ยวช่องบิน
แม่ พูดความมั่งนะ
เอาอะไร
ต้อง
เอาอะไรคะ นี่เหรอเทเนาะ บล็อกยัง
แม่เอาให้ด้วย
เต้าหู้นี่ไงนี่ไงก็ซดน้ำนี่เอาเต้าหู้อีก
บอกแล้วค่ะ
ได้ยังบล็อกยัง ช่องบินไปอีกพี่จี๊เขาจะเอาเต้าหู้ทรงเครื่อง เออเขาจะเอาเต้าหู้แบบเนี้ย บล็อกยังบล็อกแล้วพี่จิ๊กบล็อกให้แล้ว รอ มีรอบดึกไงพี่ มีรอบดึก อ้าว เขาบอกว่าพี่เบนงอนน่ะ
งอนเลย
ฮะ หลิน พี่เบนงอน พริกกระเทียม รอบดึก พี่เบนเรามีรอบดึกกันค่ะ เพราะเรามีรอบดึกกันค่ะพี่เบน พี่เบนงอนอ่ะหลินทำไงดีอ่ะ อันนี้มันพี่เบนไลฟ์อยู่ปะคะ เพื่อนๆ แม่ๆ ดูสิ พี่เบนงอนทำไงดี
มามา
ง้อไหม เราง้อไหม
ไม่
ขึ้นขึ้นไลฟ์กับเขาไหม
อืม
ง้อเขาไหม
อืม
พี่พี่เบนพี่เบนไลฟ์อยู่ปะคะ เฮ้ยคุณครูถามว่าคุณครูแอลถามว่าทำการบ้าน เดี๋ยวกินเสร็จจะไปทำการบ้านค่ะ เพราะว่าได้อะไรใหม่นะ ได้อะไรใหม่ที่ซื้อให้วันนี้ต้องใส่ถาด เตาอะไร
เตาเผา
เตาเหลา
อืม
ได้เตาเหลา ได้เตาเหลาใหม่ เตาอะไรนะ
เกาเหลา
เออ ได้เตาเหลาใหม่ เดี๋ยวจะไป พี่เบนไลฟ์อยู่ปะ เด็กๆ อุ้ยอย่างนั้นเลยใช่ไหม เออ เทเลย อ๋อ พี่เบนไม่ได้ไลฟ์ โอเคค่ะ ใครทำผมให้หลินน่ะ วันเนี้ย พี่จิกกี้เหรอ โอ้ยเลิศ เลิศค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอมันเดือดนี่ น้องน้องกินนี้ไป อันนี้เย็นแล้วหายร้อนละ เอาวุ้นเส้นอีกไหม อ่ะซดสิร้อนไหม อุ้ย
กูขอกินดีกว่า
อ่ะกินเลย แกะแกะเปลือกด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยหัวใจไม่แรงเลยวันนี้หัวใจไม่แรงเลย หัวใจไม่แรงเลยแม่แม่ขอหัวใจหน่อย ขอหัวใจหน่อย หอมไหมเดี๋ยวหอมเผื่อ หอมเผื่อมาหอมเผื่อ
นี่ถ้าหอมระวัง
จริงเหรอ ก็โดนปิวอีก หอมก็ปิว
แต่หอมอย่าหอมนานอะไรอย่างเงี้ย มันจะว่าเป็น
หอมก็ปิวโอ๊ยไม่ต้องทำอะไรแล้ว TikTok เนี่ย I love TikTok I love TikTok พูดดิ พูดดิ I love TikTok
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
พูดเลยเร็ว เดี๋ยวมันจะปิวช่องจะปิว พูดดิ
เราไปต่อ
เออเอาพูดดีดังๆ
เราไปต่อ เราไปต่อ โอ้ยเต็มเต็มปากอยู่
เออโอเคโอเค มีมารยาทเนาะดาราสาวเขามีมารยาทเพราะว่าอาหารเต็มปาก อาหารเต็มปากเขาจะไม่พูดนะคะทุกคน ดาราสาวมีมารยาทพี่แอลพี่แอลอยู่ไหนเนี่ยพี่แอลอยู่ไหน พี่แอลอยู่ไหนก่อน เดี๋ยวตักเต้าหู้
แม่เราไอ้โลปับ
อ่ะอ่ะอะไร
จะตีโลปับมันจะไหม้
ฮะ ติดลงแล้วติดลงแล้ว รู้หมด รู้หมดให้ติดลงก่อนจะไม่
อืม
มีแหงไหม ยังร้อนอยู่เหรอ เออ ใจใจเย็นๆใจเย็นๆกินน้ำเข้าไป
อืม
มีแต่คนรักน้องใช่มีแต่คนรักน้องเพราะว่าน้องน่ารัก อืมเนี่ยเดี๋ยวนี้นาที อันนี้รอให้มันเย็นเดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนกินกินซาลาเปาไปก่อน
เอามา
กินเออใจเย็นๆ เอาหมูอีกไหมหมูเอาไหมหมูเอาอีกไหม
เอาเอากุ้งด้วยแม่
เอากุ้งเอากุ้งพี่จิ๊กเอากุ้งอีก
ร่วมสั่งอะไร
สั่งคนเลยได้ป่ะน้อง เอากุ้งมาสองจาน น้องคะเอากุ้งให้พี่สองจาน สองที่วุ้นเส้นเอาไหม
เอาเอาไหมคะเอาด้วยค่ะ
วุ้นเส้นหนึ่งกุ้งสอง อันนี้ใคร โจรปล้นเน็ตคืออะไร ปฏิเสธ
ปฏิเสธเลย เขาจะขอขึ้นกล้องด้วย
เออมันชอบมีอะไรอย่างนี้แล้วก็
ใช่
มีคนอ่ะมีเป็นไหมคนอ่ะชอบมาทักแบบในช่องว่าคุณไรน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็แม่งแบบว่าสนใจไรอะไรก็ไม่รู้งง
อ๋ออันนั้น อันนี้เข้าเข้าอะไรนะที่เขาจะให้ไล่บ่อยๆอ่ะ
งงมากแบบว่า
แรกๆก็เหมือน
ไม่รู้เป็นใครแล้วก็มาทักเราก็ไปดูโปรไฟล์
เข้าสังกัดใช่ไหม
เออ แล้วก็ไปดูโปรไฟล์แล้วก็งงอะไรอ่ะ
เอาแม่แม่ แม่เอาอยู่
เอาอะไรคะ พอแล้วมันหวาน เนาะ เดี๋ยวซื้อไปกินที่ห้อง เดี๋ยวซื้อไปกินที่ห้อง น้องหลินพี่ปอมขอกินนำ เออ พี่หนูแดงทานไม่ได้ พี่หนูแดงกินมัง แต่ว่าไม่ทานอะไรแล้ว แค่กินซาลาเปาไปลูกหนึ่ง อุ้ย ยิ่งก็จะผอม ผอมคะ เออ ไหนวันนี้ไม่เห็นมีแม่แม่หลินมาเลยอะ แม่แม่หลินมากันไหม แม่อะไรนะ ที่ใจดีใจดีอะ ที่ให้ปลาวานเยอะๆชื่อแม่อะไร
เรียบร้อย
แม่เลนอะไร
ไม่แดง
แม่เลนอะไร
เออไม่แดง
เรียนโบ
โบ
เออ แล้วก็พี่อะไรนะ พี่หนูแดงอยู่ใกล้น้องค่ะ วันนี้น้องไม่ง่วงค่ะ น้องหลับเต็มอิ่มมากค่ะ
เพิ่งตื่นเอง
เพิ่งตื่นค่ะ
เพิ่งตอนหกโมง
หลับตั้งแต่บ่ายโมงยันบ่ายสามเนาะ บ่ายสามยันหกโมงเย็น นี่ไง แม่เรนโบว์มาแล้วฮะสวัสดีค่ะแม่เรนโบว์หน่อย
จะเอ
แม่เรนโบว์น่ารัก อ่ะที ดาราสาวมีงานรัวๆค่ะ
นะ
ค่ะ โอ้โห ทุกคน สงสัยต้องต้มเต้าหู้มาให้ซะละมั้ง หมดแล้ว หนูนิด หนูนิด หนูนิดต้องกินผักด้วยนะ โอเคไหม เทเลยพี่จิ๊ก เออ วุ้นเส้น อ้าว แล้วไม่มีไอ้นี่ กุ้งสอง เอาถั่ว ไอ้นี่พอแล้วนะ เอากุ้งนะ อ่ะ โอเค จำผิด แล้วมีอะไรนะ พี่ฝนสิ พี่ฝนอยู่เปล่า กินผัก หนูนิดเขากินผัก นี่ เดี๋ยวหนูนิดก็กิน อ่ะ หนูนิดติ้มนี่ อิ่มเหรอหนูนิด อย่าเพิ่งอิ่มนะ โห มาตั้งรอ รอตั้งรอคิวตั้งห้าคิว ใช่ รอไปเจออ้วนนะคะ ก็เวลาน้องไปงานเด็กๆก็มาหาน้องได้นะ ที่งานน่ะ มาหาน้องหลินได้เลย ที่งานน่ะ อะไรคะ คุณพิมพิสา คุณพิมพิสาจะสปอนเซอร์ค่าอาหาร ค่าอาหารให้น้องหลินไหมคะ คุณพิมพิสาสปอนเซอร์ค่าอาหารให้น้องหลินได้นะ จากเกาหลีอ่ะ มาสปอนเซอร์ค่าอาหารให้น้องหลินได้เลย คุณพิมพิสา
บอกว่า
เขมรมาอีกแล้วไหนอ่ะ พิมพิสามาเลยพิมพิสามาสปอนเซอร์อาหารให้น้องหลินเลย
เอาบ่
ทำไมเขมรบก
แบบว่า
อันไหนอีกวะ เขมรบุกอีกแล้วเหรอ มาเลยค่ะคุณพิมพิสาคุณพิมพิสาสาวสวยแห่ง โคเรียมาสปอนเซอร์ให้น้องหลิน อ๋อหมดแล้วเดี๋ยวดิรอเดือดก่อนนี่กินนี่ต่อเลยอ่ะ สบายนางสิหมดปุ๊บนางก็ชี้จ้ะ ลบเพื่อนออกไปเลยค่ะคนไหนอ่ะเธอให้พี่จิกกี้ทำ พี่จิกกี้ทำอีกแล้ว
จิกกี้มัดค่ะจิกกี้มัดผม
แล้วเดี๋ยวเรากินสักพักนึงเราไอติมอีกไหมทเวนเซ่นชอบไหมไอติมทเวนเซ่นชอบไหมหรือว่าขนมหวาน
นี่พี่หนูแดงถ้าจะบอกพี่หนูแดงกดเข้าไปโปรไฟล์แล้วก็กดตรง
อ่ะโอเค
สามขีดแล้วก็นี่แล้วก็บอก
โอเค บอกโอเค โอเคเข้าโปรไฟล์มันใช่ไหมอ่ะ
ก็จะเป็น
มันก็สรรหามาจังนะพวกเนี้ยทำไมต้องบล็อกมันเพราะอะไร
มันมากวนไง บางครั้งมันก็ทำให้ไลฟ์เราปลิวด้วยนะ
ไลฟ์เราปลิวด้วยเหรอ ไหม
เอา
เต้าหู้อีกสองที่ไหมสองจาน
ตัวที่บอด
เอาอะไรนะ
ดูก่อนแสดงว่าเริ่มอีก
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้วมันอืดแล้ว พอแล้วพอก่อนเบาๆก่อนให้พี่จิ๊กสั่งไปเลย
เอาหมูตอนเนี้ย
เออเอาสิ
เอาสักที
อ๋อเอาไอศครีมเหรอเดี๋ยวเราค่อยไปกินไอศครีมข้างล่างเออเดี๋ยวเราก็กินอันนี้ให้หมดรอบนี้แล้วก็พอละแล้วไปกินไอศครีมเนาะ
ไม่รู้
โอ้ ซดน้ำด้วยเก่งมาก
บอกแล้ว
เออเนี่ยเหลือกุ้งเนี่ยเมื่อกี้สั่งกุ้งอ่ะ ร้อนเดี๋ยวเอาวางก่อนมันร้อน